วิดีโอเกมหลายตัวนะครับมักจะมีระบบหนึ่งที่จะมาสร้าง challenge ให้กับผู้เล่น นั่นคือระบบการปลดล็อกตัวละคร ที่อาจจะมีตัวละครลับเก่งๆมาให้เราเล่นนั่นเอง แต่มันก็มีบางเกมนะครับที่การปลดล็อกเนี่ยมาทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าเฮ้ยเขาใส่มาทำไมวะ เพราะว่าตัวละครพวกนี้มันแปลกหรือว่าบางตัวมันก็กากเกินไป ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการปลดล็อกตัวละครในเกมที่เกมเมอร์ต้องร้องอีหยังวะ และก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศ ถ้าหากว่ามันผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกใจใคร ผมก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยครับ ซึ่งเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ โลจากเกม Marvel วี เอส Capcom สอง Marvel วี เอส Capcom เป็นเกมต่อสู้ที่นำเอาตัวละครจากการ์ตูนค่าย Marvel แล้วก็ตัวละครจากเกมค่าย Capcom มาต่อสู้กัน ซึ่งเกมต่อสู้ในสมัยก่อนนะครับ ในช่วงเปิด save เกมมาใหม่ๆ ตัวละครที่มีให้เล่นนะครับมันอาจจะมีแบบจำกัด ซึ่งเราเนี่ยครับจะต้องทำการปลดล็อกตัวละครใหม่ๆ อย่างเช่นการเล่นโหมดต่างๆ หรือไม่ก็ใช้สูตรลับปลดล็อก และในเกม Marvel วี เอส Capcom สอง ก็มีระบบนี้เช่นกัน และหนึ่งในตัวละครที่เราจะสามารถปลดล็อกได้นะครับก็คือตัวละครที่ชื่อว่าโล robot หญิงจากซีรีส์เมกาแมนนั่นเอง เพียงแต่ว่าตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่หลายๆคนไม่อยากได้เลยครับ เพราะว่าตัวเธอเนี่ยมีขนาดไซส์ที่เล็กมากๆ การโจมตีระยะสั้นแถมก็เบา ซึ่งในเว็บวิกิแฟนดอมของตัวเกมนี้เนี่ยยังไม่แนะนำให้คุณเอาตัวละครนี้มาเล่นเลย แถมยังบอกว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครเอาฮาเสียมากกว่า Fred Durst จากเกม ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ SmackDown Just Bring It ในสมัยเครื่องเกม PlayStation ทู หนึ่งในซีรีส์เกมที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ก็คงจะหนีไม่พ้นซีรีส์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี หรือว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ซีรีส์เกมมวยปล้ำที่รวมดาราชั้นนำไม่ว่าจะเป็นทางฝ่าย Raw หรือว่า SmackDown ให้เราเนี่ยได้เลือกเล่นมากมาย ซึ่งเกมซีรีส์นี้ก็เหมือนเกมซีรีส์อื่นๆนะครับ ที่เราจะสามารถปลดล็อกตัวละครตำนานหรือว่าตัวละครใหม่ๆได้ แต่ถ้าว่าในเกม ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ SmackDown Just Bring It เนี่ยมีการปลดล็อกตัวละครแปลกๆอยู่ตัวหนึ่งครับ นั่นคือตัวละครที่ชื่อว่า Fred Durst ที่ตัวละครนี้เนี่ยไม่ใช่นักมวยปล้ำนะครับ แต่เขาเนี่ยเป็นนักร้องนำ nu metal วง Limp Bizkit ซึ่งโอเคว่าวง Limp Bizkit ในสมัยนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากๆ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครอยากจะเอาตัวละครเนี้ยมาเล่นในเกมมวยปล้ำหรือไม่ ตัวละครวิลเลียมบอร์ดินจากเกม Urban Reign Urban Reign เป็นเกม Beat 'em Up Fighting ที่ลงให้กับเครื่อง PlayStation ทู โดยในเรื่องของเกมนี้นะครับจะเล่าเรื่องราวของ Brad Hawk ชายหนุ่มสุดเท่ที่ได้รับการว่าจ้างให้ตามหาสมาชิกแก๊งที่ถูกลักพาตัวไป ซึ่งบอสใหญ่ของเกมนี้นะครับก็คือตัวละครที่ชื่อว่าวิลเลียมบอร์เดนชายวัยกลางคนผู้มีอิทธิพล ซึ่งความพิเศษมันอยู่ที่ว่าเกมนี้นะครับมีระบบการปลดล็อกที่ให้คุณนะครับสามารถเล่นตัวร้ายนี้ได้ เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยสร้างอารมณ์ใหม่ๆถ้าหากว่าเล่นตัวละครหลักมาจนเอียนแล้ว แต่ถ้าว่าตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่หลายๆคนไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่เลยครับ เพราะว่าตัวละครนี้มีท่วงท่าการต่อสู้ที่ค่อนข้างช้า แถมยังเบาเสียอีก การโจมตีเดียวที่รุนแรงของตัวละครนี้ก็คือการเคาน์เตอร์ ซึ่งทำให้คนเล่นเนี่ยครับหงุดหงิดเป็นอย่างมาก แถมเงื่อนไขการปลดล็อกเนี่ยก็ค่อนข้างยากมากๆ ก็คือคุณน่ะจะต้องผ่าน mission ด้วยคะแนน S ทั้งหมดทุกด่าน ตัวละครด็อกเตอร์บอสโคโนวิชจากเกม Tekken สาม Tekken สาม คือเกม fighting ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดี และอย่างที่รู้ว่าตัวละครต่างๆ นอกจากตัวละครหลักที่มีให้เล่นตั้งแต่แรกแล้วนั้น เราสามารถปลดล็อกตัวละครลับเพื่อเล่นตัวละครใหม่ๆได้ แต่ว่าหนึ่งในตัวละครลับที่หลายๆคนไม่อยากเล่นนะครับ ก็คือตัวละครที่ชื่อว่าด็อกเตอร์บอสโคโนวิชหรือว่าด็อกเตอร์บีที่ตัวละครนี้นะครับมีท่วงท่าการต่อสู้ที่ใช้ยากมากๆ การต่อสู้ combo ของตัวละครนี้มักจะจบด้วยท่าที่ด็อกเตอร์บีเนี่ยลงไปนอนอยู่กับพื้น ซึ่งข้อเสียของมันคือมันไม่สามารถที่จะไปต่อ combo กับ combo อื่นได้ทำให้การต่อสู้กับผู้เล่นด้วยกันเนี่ยอาจจะเสียเปรียบนั่นเอง skin เคลือบจากเกม Mario Kart แปด Mario Kart แปด คือเกม racing ที่โด่งดังมากๆในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับ กับการที่เราจะได้บังคับตัวละครต่างๆจากซีรีส์ Mario ขับรถแข่งกัน โดยเกมนี้นะครับยังคงระบบการปลดล็อกสิ่งใหม่ๆตามสไตล์เกมแนวนี้ มีปลดล็อกตัวละครใหม่ปลดล็อก skin มากมาย แต่ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่า คือมันมีการปลดล็อกที่ส่วนตัวไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ครับ นั่นคือการปลดล็อก skin ของตัวละครมาริโอที่เป็นโลหะสีทองแดงหรือว่าสีทอง เหมือนเป็นมาริโอร่างเหล็กยังไงอย่างนั้น หรือจะเป็นตัวละครเจ้าหญิงพีชใน skin โลหะโกพีชซึ่งส่วนตัวคิดว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ skin เดิมๆของตัวละครอาจจะสวยกว่าก็ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะปลดล็อกไปทำไม ก็จบแล้วครับกับ ห้า เกมทั้งหมดที่พูดไป ก็ต้องขอบอกอีกครั้งนะครับว่าคลิปนี้ผมอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศ ถ้าหากว่ามันผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกใจใคร ผมก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยครับ และถ้าหากว่าใครชอบใจก็ฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยจ้า การแชร์การไลค์ของท่านมีความสำคัญมากๆเลยครับ ก็โอเคครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันจ้า